สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้เขาก็สิพาเลาะตลาดบ้านดอนตลาดเนาะพี่น้องบ้านดอนตลาด วันนี้สิพาไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังขายแน่เนาะ บ่มีหยังก็ไปปะ ว่าตลาดบ้านเพิ่นมีหยังขายแหน่ช่วงนี้เนาะไปเบิ่งไปชมกัน
สบายดี
แล้วก็ซาบังปอคือเก่าตอนนี้สิเมื่อสวรรค์เนาะ
สิพากันเมื่อแล้ว
ก็เลยเพิ่นแวะตลาดฮักเลยแวะตลาดน้ำเพิ่น ฮักเลาะเบิ่งเนาะว่าตลาดบ้านเพิ่นสิใหญ่บ่ หรือว่าแนวใด ที่แน่ก็สิไปหาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ ออกมาบ่ทันฮอดสิใด ธนาคารพัฒนาลาว หาเข้าห้องน้ำ ในเส้นวังในตลาดอะไรก็บ่เห็นแม่ ทางนี้ไปบ้างไหมพี่มาเข้า ออกทางนี้ ตลาดบ้านดอนตะลาด เมืองสุขุมา ตลาดมีทางเข้าบ่ฮะ บ่มีบ่ แม่ค้าแถวนี้มีห้องน้ำบ่ในตลาดมีบ่ห้องน้ำ
ไปนี่แล้วก็แวะหา
ไปนี่ไปหันบ่
นี่นี่แวะใกล้ๆนี่บอน
โดย โดย
ผู้ชายไปยืนแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อ มาถามเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ ฮะ ฮะ เอามาจากโต อ่าเท่เลย โตห้าสิบบ่บ่แพงอยู่นะ พอซื้ออยู่นะ บ่แพงแต่เงินแพง
แต่ยอมแพ้กับเพื่อนและคนตายลายไปอยู่
เออใหญ่อยู่ได้ นี่บ่ในนี่บ่ แม่นใช่บ่ ก็บ่เห็นแม่ บ่แม่นบางนี่ที่เขามากินนี่ เออพี่พี่เห็นเลย เครื่องลายเนาะ ลายก็บาลักสามเฮา คือว่าแล้วตลาดใหญ่เติบ มีบ่สองพัน ยืมก่อนนะ ยืมเงินค่าเข้าห้องน้ำอีกสองพันกีบ ตอนนี้เขาก็เข้าห้องน้ำออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องหลังจากที่พาเบิ่งตลาดก็เบิ่งในระดับหนึ่งเลยเขาไม่ได้หล่อรีบย่านเพิ่นพาวเนาะเพราะเพิ่นจอดให้คนลง ไปเลาะตลาดแป๊บหนึ่งเพิ่นก็สิเข้าไปเมืองต่อนะเมืองปักเซเนาะ ตอนนี้ก็รอซาเมงปออยู่ รอซาเมงปอเข้าห้องน้ำ จะว่าก็เจ้าถ่าเราไปจากปัน ตลาดเนี่ยคลองก็ลายอยู่เลย คลองเพิ่นลายอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้พาเลาะถูกซอกถูกซอยถือว่าตลาดบ้านเพิ่นอ่ะใหญ่พอสมควรเนาะ ตอนนี้เฮาก็ออกจากห้องน้ำเนาะสิไปเพิ่นเลยไปนั่งรถแล้วมันนี่ ตลาดผลไม้ก็อยู่อีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องทางหน้าอีกสิเป็นบ่องกระเจ้าขายผักขายหญ้า ทางนั้นก็สิเป็นบ่องกระเจ้าขายผลไม้ผักหญ้าเลย แต่เฮาก็สิออกไปเลยพวกย่านเพิ่นท่า ตลาดเพิ่นก็ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าในวังบ้านข่อยเนาะ แต่วังบ้านข่อยก็มีครบคือกันแต่ก็บ่บ่ใหญ่ส่ำนี้เนาะอันนี้เพิ่นขายหลาย งามอยู่เนาะสิน รถก็หลายหลาย ยังบ่ได้ไปแล้ววะ บ้านดอนตลาด เมืองสุขุมา บอก แขวงสะหวันนะเขต สนใจยังกระเพราซื้อเด้อ <laughs> เนม ผม หัวนี่ยุ่งมัด ไปมาพี่ไป เขายังบ่ได้ไปค่ะนี่พายังบ่ได้ออกมาเด้เนาะเขาก็นั่งรถวิโก้มาเนาะพี่น้อง เพราะว่าจริงๆเขานั่งรถสายทางแหละพอดีรถสายทางของเพิ่น เพื่อนเพิ่นมีหลายคันมันเต็ม เพิ่นก็เลย ใช้รถวิโก้มาครับ เสือนี่มีแต่ตัวงามๆ เกิบกะอะไร เออ เกิบเกิบ แบบนี้ก็ คักอยู่ได้ คักอยู่ได้ สนใจบ่ บ่แห้งดอก อันนี้เป็นตลาดขายของสดมั้งอันนี้ เล่นแบบนี้ก็เจ้าก็ใส่ดีให้เล่นนี่ อ่ะ เล่นนี่ยี่ห้อนี่ถามมึงดูคือมึงถามว่านี่ เออ ใส่ดีได้ แต่แล้วแต่ว่าหมักบอกแค่นั้นแหละแต่มันใส่ดียืดอ่อน
ตัวเท่าไรนะสู
ใส่สบาย
ตัวนี้มันเป็นสูงงานปลาย มันมันมันเก่าสีนี่ตัวนี้นี่แปดสิบมีสองมาใส่จะเบิ่งมันจะเบิ่งโดดนี่นี่ นี่เขาขายตัวนี้นี่แปดสิบของข่อยมันเก่าสิบ
เออ เออ
นี่มึงอยู่ปลายคือกันนี่มึงใส่โดดไปซื้อมาใส่สองตัวหนึ่งนี่มาให้แกเบิ่งให้มาให้แขกเบิ่งเข้าบ่จัก
อืม อืมก็แม่นเลย
อืม อืมนี่งานปลาย เก่าสิบอืมเขาขายเก่าเสียแสนสี่
เก้าสิบ อืม เซโน
มันเป็นรุ่นดี
อ่ามันดีแม่นมันใส่ดีนี่ได้ขวดก็ยังใส่
อืม
ใส่ตลอด
แม่ค่ะ
ใส่ แต่ว่าผ้ามันนุ่มผ้ามันใส่สบายแต่ว่ามันแพงกว่าบ้านเฮาบ้านเฮามันเจ็ดสิบพันกีบ ตลาดเซโนเจ็ดสิบพันกีบมาในนี่พันนักเนาะ แปดเก้าสิบมาจากทามเบิ่งสื่อพี่น้องทามเบิ่งสื่อแต่ละร้านเนาะว่าแต่ละตลาดเพิ่นขายคือกันบ่ แต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นก็สิขายราคาต่างกันเนาะ ต่างกับบ้านเฮาหลายอยู่ใดก็ว่าเลย แล้วแต่ ตลาด
บ่คือกัน
บ่คือกันแต่แถวบ้านเฮาอ่ะยี่ห้อนะ
ถือกว่า
เจ็ดสิบพันถือกว่า ถือกว่าอยู่ประมาณสามพัน ถือกว่าประมาณเจ็ดสิบบาทง่ายๆก็ได้แต่ว่าเนาะ เพราะว่าบอนเพิ่นส่ง มันขึ้นอยู่กับว่า บอนเขาส่งมามันไกลรัวมันใกล้บ้านเขาหนาสิใกล้กว่าก็เลยบ่แพงปานใด
แขนสั้นงาม
เอออยากได้แคนสั้นเดี๋ยวนี้ว่าเอาเลยค่ะ แต่หัน เลาะเบิ้งแต่ <laughs> มายังสนใจยังอีกแล้ว
ได้สร้อยเด้
สนใจคำบ่
อยากได้สร้อยแขน
มาซื้อไอเชโนอยากได้ก็ได้ ไปใช้นี่ไกลแล้วได้
จักแล
ก็เลยเขาเลาะเมื่อเลย เข้านี่ลัดเมื่อเลยไปเลยเลยกับเจ้าท่าได้จะหน่อย <laughs> กันให้เลาะตลาดได้เลาะอย่างไร เลาะแต่บ่มีเงินซื้อ เลาะเบิ่งอะไรเนาะว่า ตลาดต่างถิ่นต่างทานท่ะเนี่ย แล้วก็สินค้าราคาแต่ของกินของอยู่ก็พอๆกันเนาะ กระปุกออมสิน ผลหมากรากไม้ องุ่นบ่บ่ เป็นตาแซ่บดีแท้ องุ่นเขียว องุ่นเขียวไร้เม็ดบ่
คือกับปู
<laughs> ขอบบุญ
มาเต้คือกับปูมาคือกับว่า
บ่ได้ซื้อหยังเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งซื้อเกิบก็มีงามอยู่ แต่หายังสิเมื่อทางหน้าอยู่
นะคือ
สินหุ่นฮะ งามอยู่เข้ากันได้กับเสือ แขนสั้น สีแดง แต่ว่าต่อมาสิต่อมาสิงานงานบุญท่านหาสิบพันหนึ่งแต่อันนี้มาโหเท่าไหร่ แบบตีนตีนอันเดียวกันนะ ตีนบ่ได้แยกเลยมันบ่แพงสินทำตีนแยกละแพง ส่งค่าสั่นงามว่ะ
ตัวเธอนั่นค่ะ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าพันกี่ร้อยกว่าบาท ถ้าเฮานี่บ่ หรือว่าอะไร
บ่นะข้างใน
อืม
สามห้าหนึ่งเป็น ยังไม่ได้มีใครมา
คนมาครบแล้วบ่ เออป่ะสอบต่อจะพอสอบภาษา <laughs> สอบว่าฉันจริงๆบ่ได้เพิ่นบ่ได้สอบเพียงดอกน้องเลาะเบิ่งของกระเจ้า แล้วเกิบ เกิบมือซองบ่นี่ <laughs> มันก็ เกิบมือซองบ่มันก็เกิบมือซองเนาะ สนใจบ่ เฮาได้สีแดงทั้งเทิงค่ะ อืม
มันเป็นก็ได้
คือเป็นอันนี้อยู่เนาะ
มันคือว่ามันเป็นเนาะ
<laughs> ละเนระนาดกันนะ มันกี่พุ่นทึกอันนี้ว่าแม่นยังดอก พุ่นปิวทึก มาลูกตุกตรวจพี่น้อง ไม่ได้อะไรเลย บ่ได้ยัง เลาะเบิ่งชื่อ บ่ได้ชื่อยังเลยเลาะเบิ่งชื่อ
ก็มันมีเวีย
หยังเลาะแม่ ชื่อหยังเนาะ เดี๋ยวออกเดี๋ยวมายืนถ่ายข้างนอกเด้อปะ โอ้สามี ไม่ได้ได้สิมีรถวิโก้คือเขาเนี่ยเนาะพี่น้อง ได้คนส่งลุงอรุณ คนส่งด่วนในไว้ได้คนส่ง เพื่อนลังนางงามโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปเอาไว้สำหรับเลาะตลาดบ้านดอนตลาดกับบไดได้ยังเนาะก็เลาะเบิ่งเลาะส้มเลยเพราะว่าตลาดต่างถิ่นต่างทานเด้ เขาจะก็เขาก็จะโหว่าสินค้าแต่ละอย่างมันขายได้ใดแต่เขาก็ บ่ได้ถามยังไรดอกถามแต่พวกเสื้อกับกางเกงเนาะ ถือว่า ราคาก็แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยเนาะก็บ่แพงปานใดเพราะว่ามันสิแตกต่างกันย้อนว่า บ่อนขนส่งนี่แหละ บางบ่อนก็ไกลเพิ่นก็จะคิดราคาเพิ่มอีกเนาะบางบ่อนก็ใกล้ประมาณนี้เนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้